คนเราทุกคนนะครับต่างอยากมีวัคซีนป้องกันโรคเพื่อให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวครับ แต่รู้ไหมครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดในโลก ร่างกายเราสร้างได้เองครับ วัคซีนที่ว่านั้นคือกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนั่นเองฮะมันไม่ได้แค่ช่วยให้ท่านยืนได้นานนะ หรือว่าแค่ช่วยให้ท่านเดินได้ดี แต่มันคือด่านหน้าอันดับหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันการติดเชื้อแบบเงียบๆยิ่งทุกวันนี้เรามีโอกาสเจอเชื้อโรคไวรัสได้ง่ายมากๆนะครับ ถ้ามีภูมิคุ้มกันไม่ดีจะป่วยกันได้ง่ายๆ วันนี้ผมจะมาเล่างานวิจัยใหม่ล่าสุดที่วงการแพทย์ยืนยันแล้วว่ากล้ามเนื้อกับภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาทำงานร่วมกัน โดยเมื่อกล้ามเนื้อน้อยลงภูมิคุ้มกันก็จะลดลงตามทำให้ร่างกายเราติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่ายแบบสุดๆ สุดท้ายฮะจะเข้าสู่วงจรปัญหาสุขภาพแบบไม่รู้จบ แต่เราตัดวงจรนี้ได้ครับด้วยสารอาหาร สอง ตัวที่มีงานวิจัยรองรับ ตัวแรกเลยก็คือ YBG ครับช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยตรงลดการติดเชื้อทางเดินหายใจได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มจำนวนเซลล์ภูมิคุ้มกันภายใน สิบ วันเท่านั้นเอง และงานวิจัยยังบอกด้วยว่าการกิน YBG อย่างต่อเนื่อง ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันครอบคลุมมากถึง สาม ประการคือ หนึ่ง ลดโอกาสติดเชื้อไข้หวัด สอง ลดจำนวนวันที่เป็น สาม ลดอาการเป็นของไข้หวัด อีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือ HMB ที่ช่วยทั้งสร้างและชะลอการสลายของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแบบสุดๆ โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่กล้ามเนื้อมักสลายไปเร็ว และที่สำคัญถ้าเรากิน HMB อย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาเนี่ยใน สาม เดือนลดโอกาสพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี และถ้าจะให้ดีนะ อยากให้ร่างกายได้รับทั้ง HMB และ YBG ก็จะทำให้กล้ามเนื้อนี่แข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันที่ดีแบบสุดๆ เหมือนมีวัคซีนที่ไม่ต้องฉีดนะฮะแต่สร้างได้จากภายในทุกๆวัน เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ครับ ลองมองอาหารสูตรครบถ้วนที่น่าเชื่อถือที่มี HMB และ YBG อย่าง Ensure Gold Advanced Pro ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆครับ โอเค ลุยกัน